ดูไว้วิธีปอกมะพร้าวที่ถูกต้องนะครับ บ้านไร่วังพยอม ดูไว้นะครับนี่ ดูไว้บ้านไร่วังพยอม วิธีผ่าที่ถูกต้อง ช่วงที่รอน้ำเดือดแล้วก็ใส่ พวก วัตถุดิบลงไปครับ หอมแดงครับ ตามด้วยข่า ทั้งหมดนะครับ ร้อย เร่งแก๊สสักนิดครับ ใส่ เนื้อไก่ลงไปครับ โยนแรงๆไก่จะได้สุกเร็วๆนะครับ ไม่เสียเวลาทำมาหากินนะครับ ไก่นี้ ไม่ใช่ไก่ตลาดทั่วไปที่ใครๆจะมาแกงได้นะครับ ไก่ของพวกเรามีสกุลลุนชาติครับ เป็นไก่ชั้นสูง นะครับ ไก่สาวชั้นสูงขาวอวบอึมนะครับ เนื้อนุ่ม กำลังดีนะครับ ซื้อมาตัวละ15,000ครับผม ไก่ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ได้ข่าวว่าเจ้าของ ประกาศหาไก่นะครับ ไม่รู้ไก่ไปไหนนะครับ ไม่เกี่ยวกับพี่พานนะครับ มะพร้าวเราก็ขอกับต้นมาแล้วครับ ขอมาทำกะทิ แต่ว่าเดี๋ยวจบรายการก็พาผมไปหาหมอครับ ข้อมือหัก ปิดฝาครับ ฮะ เจ้าของมะพร้าวมา เฮ้ย มึงพาไปที่อื่นดีวะ ขอกับต้นมันแล้ว ชิบหาย คำคมวันนี้นะครับ ถ้าคิดจะรัก อย่ากลัวเขาจับได้นะจ๊ะ โอ้โห เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะเขือเทศ ใส่ทั้งลูกเลยครับ ตามด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนครับ ไม่ต้องขูดเป็นติเสียเวลาครับ ปิดฝา แล้วก็ปรุงเครื่องเลยครับ ชูรสกับเกลือ นี่เกลือกับน้ำปลา 1 ช้อนใหญ่ โอ้ ผ่านนะครับ ตามด้วยเกลือ โอ้ เค็มแน่นอน พร้อมเสิร์ฟ ก็เสร็จแล้วครับ ราดข้าวเลยครับ ตักก่อนได้ขานะครับ ชิงความได้เปรียบ นี่ครับ กางขาไก่ใส่มะพร้าวอ่อน ร้อย สูตรพี่พราน แบ่งๆกันกินครับ เหลือขาไว้ให้น้องๆ แล้วเราก็ไปเคลียร์ค่าไก่กันครับผม